Yeah. Flexed up, diamonds dripping off my wristwatch, ain't no shit talk. All my homies rockin' vet malls like a pit stop. Couple whips in my garage, but I ain't.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่ช่องรายการ Ford Apple นั่นเองนะวันนี้ผมอยู่โชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับโชว์รูม Ford ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยและตอนนี้ผมยืนอยู่ที่โรงแต่งรถของโชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะโชว์รูม Ford ยอดขายอันดับหนึ่งแล้วก็รถแต่งเยอะที่สุดในประเทศไทยด้วยนะสำหรับรถ Ford นั่นเองนะครับด้านหลังด้านข้างที่เห็นนี่คือรถที่ลูกค้ากำลังรอแต่งอยู่นะจอดเป็นสิบคันเลยนะหลังสงกรานต์นี่ลูกค้าบอกว่ารับรถหลังสงกรานต์ขอไปเที่ยวสงกรานต์ก่อนหลังสงกรานต์พี่มารับรถเราก็เตรียมแต่งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากออกรถ Ford นะ Ranger หรือ Everest เนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ Ford Apple นั่นเองนะทุกแพลตฟอร์มสำหรับรถ Ford ก็คือ Ford Apple นะลูกค้าทักเพจ Facebook ทัก TikTok ทัก YouTube นะครับก็ชื่อ Ford Apple นั่นเองนะสามารถติดต่อได้เลยนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ อยู่ด้านล่างคลิปนั่นเองนะลูกค้าสามารถสอบถามโปรโมชั่นรถต่างๆของ Ranger หรือจะเป็น Everest ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ คันด้านหลังผมนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัว พี วี รุ่นเริ่มต้นแต่ ออปชั่นไม่เริ่มต้นนะคันนี้ต้องบอกว่า Ford ให้ออปชั่นมาถึงแบบว่าที่เรียกว่าดีมากๆเลยนะกับราคารถ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เราไม่ขายเราขายราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ยังไม่รวมชุดแต่งที่ลูกค้าเห็นณตอนนี้นะอันนี้คือลูกค้าแต่งเพิ่มนะครับซื้อรถราคาล้านสอง ได้ชุดแต่งแบบนี้ไหมอันนี้คือลูกค้าต้องเพิ่มชุดแต่งเองนะครับก็ถ้าอยากได้ชุดแต่งเพิ่มเติมอันนี้ราคาก็จะปรับเป็น หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน โปรแต่ละเดือนแต่ละแบบไม่เหมือนกันลูกค้าสามารถทักสอบถามได้นะครับคันนี้แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวเจาะเราจะมาเจาะลึก detail รายละเอียดของตัวรถว่าคันนี้ผมแต่งอะไรลูกค้าบ้างนะครับก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของ Ford Apple ด้วยนะครับมาด้านนี้กันหน่อย ด้านนี้จะเป็นล้อแม็กลายนะลูกค้าอยู่แถวโชว์รูม Ford เกษตรนวมินทร์นะสามารถมาดูลายแม็กดูชุดแต่งได้นะของโชว์รูมเราเนี่ยมีให้ลูกค้าดูทุกแบบเลยนะโอ้โหแม็กสวยมากๆเลยนะทุกแบบทุกสีอันนี้ลายใหม่ของ A Vampire นะเป็นลายแบบแม็กฟอร์ดนั่นเองนะเบามากนะผมถือมือเดียวก็ยกได้นะโอ้สีบอลเงินลูกค้ารถสีดำใส่แม็กสีเงินเนี่ยเท่มากเลยนะครับนี่ตัวอย่างของแม็กนั่นเองนะครับแต่เรามารีวิวคันนี้นะ Everest Trend นะครับ คันนี้แต่งอะไรบ้างกระจังหน้าเป็นของ Rider Independent นะครับเป็นกระจังหน้าที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันนะสำหรับ รถ Everest นะคันนี้ต้องบอกว่านี่ดูไฟ Everest signature ของชุดแต่ง Rider เขาเลยนะนี่ต้องบอกว่าเท่มากเลยนะแบรนด์อื่นไม่มีแบบนี้นะเนี่ยของ Rider เนี่ยเขาทำมาเฉพาะของ Everest เลยนะครับนี่มีไฟ เป็นไฟหรี่นั่นเองนะซ้ายขวาเลยนะแล้วก็ตรงกระจังหน้าเนี่ยเขาเป็นครีบเป็นครีบฉลามนะเป็นช่อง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 แบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของชุดแต่งของ Rider Independent ของเขานะแล้วก็ด้านในเนี่ยผมต้องบอกว่าเขาเก็บรายละเอียดดีนะครับมีแผงกระจังหน้าให้ด้วยอันเนี้ยแผงเนี่ยผมถือว่าสำคัญมากๆเลยนะเวลาเราขับรถอยู่เนี่ยตามรถสิบล้อเนี่ยบางทีพวกเศษดินเศษหินเนี่ยอาจจะไปกระทบแผงแอร์นะครับแผงอินเตอร์คูลเลอร์ที่อยู่ในด้านหน้ารถเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายนะครับเขาเลย มีแผงตรงนี้ติดมาให้กันความเสียหายของตัวด้านหน้ารถนั่นเองนะถือว่าออกแบบได้ดีมากๆเลยนะครับรถคันนี้เป็นสีเทาดำนะ metal grey แต่คันนี้ลูกค้าอยาก wrap เป็นสีเทาด้านเราเรียกสีนี้ว่า satin grey นั่นเองนะเป็นสีที่เรียกว่าเป็นเทาด้านนั่นเองนะ สีเรียบๆนะครับแต่ดูมีความสวยงามไม่เหมือนใครนั่นเองนะการ wrap รายละเอียดการ wrap สีของเรานะถือว่าละเอียดมากนะเส้นขอบมุมต่างๆเนี่ยเป๊ะทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับงานละเอียดลูกค้า happy คนขายก็ดีใจด้วยสำหรับลูกค้านะครับ ลูกค้า happy งานตกแต่งของเราเราก็ดีใจนะสำหรับเซลล์คนขายนั่นเองนะครับสี satin grey นะอันนี้คือสีเทาด้านถ้าลูกค้าอยาก wrap แบบนี้ก็สามารถติดต่อได้ Ford Apple นั่นเองครับ คันนี้ไฟหน้าเป็นแบบ C clamp นั่นเองเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นไฟ C clamp รูปตัว C นะครอบไฟหน้าให้ลูกค้าด้วยเป็น Everest สีดำเงาแบบนี้นะไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะมีไฟเลี้ยวสีส้มอยู่ตรงไฟหน้านะครบเซตเลยสำหรับตัว accessory เสริมต่างๆเราจัดให้ลูกค้าหมดครบเซตนะครับด้านล่างเราใส่เป็นกันชนหน้า เสริมด้วยสเกิร์ตของ เอ เค ซี เวอร์ชันสามนะ เอ เค ซี เขาจะมีเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองแล้วก็เวอร์ชันสามล่าสุดคือตัวนี้และคันแรกของโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนะมีรถพี่เอก เอฟ ซี จากเชียงใหม่นะ จัด เอ เค ซี เวอร์ชันสามให้เลยนะครับมีไฟมีไฟเป็นไฟหรี่นะเปิดพร้อมกับไฟหน้าเป็นสีขาวนะซ้ายขวาเลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแสงสว่างสีขาว แอล อี ดี นั่นเองนะชนด้านหน้าเนี่ยเราเว้าตัวนี้นะครับเพื่อที่จะให้มีระบบแรงกดอากาศก็คือ Aerodynamic นั่นเองทำให้เวลาเราขับด้านหน้าเนี่ยลมไปกระทะไปกระทะด้านล่างรถเนี่ยทำให้รถมันขับขี่ได้ดีขึ้นนั่นเองนะมีการออกแบบช่องเว้าต่างๆเนี่ยเพื่อจะลู่ลมได้ดีนะระบบ Aerodynamic นั่นเองนะครับ ไฟตัดหมอกของรุ่น Everest สิบเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับคือเลี้ยวตามล้อนะถ้าเราขับเข้าซอกเข้าซอยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยไฟมาติดตามล้ออันนี้คือลูกค้าไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเราไฟตัดหมอกมันติดข้างนึงดับข้างนึงอันนี้คือเลี้ยวตามล้อนะแล้วเลี้ยวซ้ายไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็ติดเราเลี้ยวด้านด้านขวาไฟตัดหมอกด้านขวาก็ติดด้านซ้ายก็ดับนั่นเองนะคือไฟเลี้ยวตามล้อเพิ่มแสงสว่างจากไฟหน้าที่เราเลี้ยวเข้าซอกเข้าซอยนั่นเองนะครับก็ถือว่าด้านหน้าเราหล่อแบบนี้กับชุดแต่ง เอ เค ซี เวอร์ชันสามนะถือว่าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับแต่ทุกรุ่นเลยตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็น Everest สิบ Sport Titanium Plus Everest Wildtrak นะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เป็นเครื่องยนต์ EcoBlue Euro ไฟว์ นะครับเรียกว่าต้องมีการเติมสาร AdBlue นะในการขจัดเขม่าไอเสียไม่มีควันไม่มีกลิ่นน้ำมันนั่นเองนะฝั่งคนขับก็จะมีน้ำมันเบรก รุ่น Everest สิบ ยังเป็นหม้อลมเบรกอยู่นะครับถ้าเป็น Sport Package หรือ Titanium เนี่ยจะเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะแต่ถ้าเทรนเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นหม้อลมเบรกอยู่นะครับของเหลวนะครับอยู่ด้านฝั่งคนขับน้ำมันเบรกน้ำยาหล่อเย็นแล้วก็น้ำมันตัวนี้ก็คือเป็นน้ำที่ฉีดเวลาเราปัดกระจกนั่นเองนะก็สามารถเติมเติมได้นะตัวนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเป็นเครื่องยนต์ตัวเล็กบล็อกเล็กนั่นเองนะมีแผ่นโฟมครอบเครื่องให้ด้วยลดเสียงลดการสั่นได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับช่องว่างของเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้ก็คือการไล่อากาศลดให้อากาศเนี่ยมันไหลหมุนเวียนได้ดีนะครับทำให้เครื่องยนต์ไม่เกิดความร้อนนั่นเองนะแล้วก็ลดการปะทะจากการชนได้ด้วยกรณีถ้าเราขับรถไปแล้วเกิดการชนเนี่ยพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยมันจะมีพื้นที่กว้างแล้วก็ลดการปะทะได้ดีนะแล้วก็ทำให้เครื่องยนต์ไม่เกิดความเสียหายนะทำให้รถเนี่ยยังสามารถขับ เข้าข้างทางได้นะนั่นเองนะครับคือความปลอดภัยของที่ Ford วิศวกรเนี่ยเขาออกแบบมานะครับพัดลมไฟฟ้านะครับต้องบอกว่าเป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วตอนนี้นะครับไม่ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์แล้วทำให้เร่งรอบ speed ของรถเนี่ยมันสามารถทำรอบได้แบบเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคือเครื่องยนต์เนี่ยก็ทำงานของเครื่องยนต์เขาไปเลย พัดลมไฟฟ้าก็ทำงานของพัดลมไฟฟ้าอย่างเดียวแยกกันทำให้รถเนี่ยมันเร่งรอบ speed ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ แผงอินเตอร์ท่ออินเตอร์ตัวนี้นะครับก็เรียกว่าเราเราออกแบบมาเพื่อการรัดข้อต่อการออกแบบอย่างดีทำให้ท่อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะขาดยากรั่วยากนั่นเองนะเขาจะมีกิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้นะอันนี้ก็ สามารถทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะครับจับคู่กับไดชาร์จหรือ Alternator สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะเป็นแบตเตอรี่ สิบสองโวลต์ แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ดี เอ ก็คือแบตเตอรี่ลูกใหญ่เป็นแบบเจลนะครับเวลาเราชาร์จแบตมือถือหรือจะชาร์จโทรศัพท์ชาร์จโน้ตบุ๊กในเวลาเดียวกันเนี่ยแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เนี่ยมันก็จะทำให้การชาร์จแบตของรถของลูกค้าเนี่ยมันได้ชาร์จแบบประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคือไฟไม่กระชากนั่นเองนะกล่องฟิวส์ติดกับแบตเลยนะแล้วก็ท่อแอร์อยู่ตรงนี้นะครับทำงานแยกส่วนกันนะไม่ว่าจะเป็นแผงความร้อนนะแผงโซนโซนร้อนโซนเย็นนะคือทำงานแยกส่วนกันนะแล้วท่อแอร์เนี่ยเราห่างจากเครื่องยนต์ด้วยนะไม่ใช่เครื่องยนต์มันมีความร้อนแล้วก็แผงแอร์เนี่ยเป็นเกี่ยวกับความเย็นทำให้ท่อแอร์เนี่ยเวลาเราเปิดงานแอร์ในห้องโดยสารทำไมรถฟอร์ดแอร์มันถึงเย็นเพราะว่าท่อแอร์เนี่ยเขาออกแบบมาไม่ให้มันติดกับความร้อนมากจนเกินไปนั่นเองนะครับ ก็คือเครื่อง สองจุดศูนย์ ของ Ford เนี่ยจะมีตั้งแต่ตัว สองจุดศูนย์ Turbo สองจุดศูนย์ Bi Turbo นะครับหรือจะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ วี หก อันนี้จะเป็นรุ่น Platinum นั่นเองก็แยกรุ่นย่อยกันไปนะประมาณนี้สำหรับเครื่องยนต์ของ Everest สิบ นะต้องบอกว่าเป็นทำการเรียกว่าต้องบอกว่าเป็นการทำงานระหว่างไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาก็ช่วยเรื่องการประหยัดพลังงานหรือประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ด้านข้างคันนี้ใส่ซุ้มล้อเป็นของ เอ เค ซี วี สาม เป็นแบบดำเงาแบบนี้นะครับมองจะคล้ายๆ Victor นะแต่ไม่ใช่ Victor อันนี้ของ เอ เค ซี เวอร์ชันสาม พร้อมกับตัวคีบตรงกันชนด้วยมาแบบรอยต่อเดียวกันเป๊ะเลยนะครับคันนี้ช่วงล่างเดิมไม่ยกไม่ได้โหลดนะครับปีกนกคู่อิสระบนล่างระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส พี อาร์ โอ เอ็ม เอช แอล เอ มีระบบความปลอดภัยแบบครบเซตเลยนะการพลิกคว่ำให้ด้วยนะนี่ถือว่าสำคัญมากเลยนะ Roll Over Mitigation เนี่ยจะเป็นระบบ การพลิกคว่ำสำหรับช่วงล่างของ Ford ไม่ว่าจะเป็น Ranger กระบะหรือ Everest เนี่ยมีให้ทุกรุ่นนะครับ ยางคันนี้เราใส่เป็นของ Toyo เอ ที สาม นะครับ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ เป็นยางเกรดคุณภาพต้องบอกว่านุ่มเงียบมากนะรุ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่แม็ก Lenso Venom นะ เป็นแม็กที่ต้องบอกว่าเป็นแบบ performing น้ำหนักเบามากนะครับ น้ำหนักเบาของแม็กเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของการซับแรงกระแทกช่วงล่างทำให้เราขับขี่ได้ดีขึ้นนะครับลดการกินน้ำมันของรถได้ด้วย เพราะว่าแม็กเบาเนี่ยมันก็ช่วยการซับแรงกดของตัวล้อแม็กให้มันเบาขึ้น ให้มันขับขี่ได้ราบเรียบยิ่งขึ้นนั่นเองนะเป็นแบบ forming ของ Lenso ก็คือ Venom แล้วแม็กของ Lenso Venom Jager เนี่ยมันจะมีหลายตระกูลมากหลายซีรีส์มากลูกค้าสามารถเลือกลายที่เราชอบได้นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ Marvel นะครับมี Jager Venstat แล้วก็ Jager Vamos ก็มีลายใหม่ของ Vamos ของ Lenso คือแบบ forming น้ำหนักเบาก็สามารถลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะมีเป็นร้อยๆลายเลยแม็กนะครับก็มีให้ลูกค้าเลือกแบบได้นะครับดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังสำหรับ Everest สิบนะครับสามารถใส่เบรกไฟฟ้า Brembo เพิ่มเติมได้นะลูกค้าจัดมาขนาดนี้แล้วถ้าได้เบรกสักคู่นึงจะสวยมากเลยนะสำหรับรถลูกค้าพี่เอก เอฟ ดี เชียงใหม่นะอยากได้เบรกก็จัดได้เลยนะครับอ่ะทีนี้ด้านข้างของ Everest สิบคันนี้ wrap ทุกอย่างเป็นสี satin grey หมดเลยไม่ว่าจะเป็นครีบด้านข้างนะครับกระจกด้านข้างนะครับมีไฟเลี้ยวสีส้มอยู่ตรงกระจกมองข้างได้ด้วยนะครับ ฟิล์มติดเป็น แปดสิบ รอบคันเลยนะพี่เอกบอกขอ แปดสิบ มืดๆเลยนะกันสาดติดเพิ่มเติมเรียบร้อยนะครับการ wrap สีต่างๆเก็บคิ้วต่างๆให้เป็นเป็นสีดำทั้งหมดตัดสีเทา satin grey แบบนี้นะก็ wrap เป็นสีดำเงาแบบนี้อ่าขอบเบ้ามือก็เป็นสีดำเงาเอเวอเรสต์ตรงรุ่นนะครับทุกอย่างตรงรุ่นหมดนะครับ ด้านท้ายนะครับของเอเวอเรสต์เนี่ยทุกรุ่นเลยนะ ต้องมีการเติมสาร AdBlue นะเออทุกรุ่นเลยนะเอเวอเรสต์มีการเติมสาร AdBlue สาร AdBlue เนี่ย เติมไว้เพื่อลดเขม่าไอเสียลดกลิ่นน้ำมันลดการเผาไหม้ให้มันรักโลกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะสำหรับเอเวอเรสต์ทุกรุ่นต้องเติมนั่นเองนะนี่ Euro Five นะครับเติมสาร AdBlue นะ ด้านท้ายนะครับของ Everest สิบเนี่ยจริงๆอ่ะเขาจะเป็นไฟแบบ เขาเรียกว่าไฟที่ไม่เต็มระบบนะอันนี้ลูกค้า ขอเป็นไฟเต็มระบบแล้วก็จัดให้ลูกค้าเรียบร้อยอันนี้คือเป็นการเบิกแท้ศูนย์เลยนะครับเป็น Full แอล อี ดี แท้เต็มระบบเลยนะครับของเทนเนี่ยเขาจะมีแค่ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำแบบมาตรฐานนะอันนี้เราใส่ไฟเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับครอบไฟท้ายให้ด้วยครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายให้ accessory เสริมต่างๆเราจัดให้เต็มระบบแล้วก็ทำเป็น wrap สีโครม สีดำด้วยแบบนี้นะครับก็ทั้งหน้าและหลังเลยเรา wrap สติ๊กเกอร์เป็นสีโครมนั่นเองนะครับสเกิร์ตด้านท้ายเป็นของ AKC วี สาม นะครับนี่ท่อ ท่อต่างๆ diffuser ต่างๆไฟเบรกหลุยสามเราแบบออกแบบมาเพื่อรถเอเวอเรสต์ของ Ford โดยเฉพาะเลยนะมีการออกแบบสวยงามนะสำหรับ AKC วี สาม คันนี้นะครับ wrap สติ๊กเกอร์เป็นสี satin chrome งานละเอียดเรียบร้อยดีนะครับลูกค้า happy ในงานแต่งเราก็ดีใจด้วยสำหรับรถลูกค้านะคันนี้เพิ่มฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ปกติถ้าเราเป็น Everest สิบเนี่ยเขากดไปปุ๊บเนี่ยฝาท้ายเราต้องงัดขึ้นใช่ไหมอันนี้ลูกค้าขอเป็นแบบ hands-free ไฟฟ้ากดปุ๊บนี่เลย ติดไฟฟ้าเพิ่มเติมนะครับ เราไม่ต้องมาคอยยกแล้วให้มันเมื่อยเราติดไฟฟ้าเพิ่มเติมมันก็จะสไลด์แบบไฟฟ้านะครับภายในกว้างขวางนะสำหรับรถครอบครัวนะ พี วี คันนี้นะครับ เป็นสีดำทั้งหมดเลยเบาะสีดำเดินด้ายสีดำนะภายในเป็นสีเบจทั้งหมดนะครับเบาะแถวที่สามพับแบบ manual นะครับสอง สามพับแบบ manual เบาะแถวที่สองพับแบบหกสิบ สี่สิบเบาะแถวที่สามพับแบบห้าสิบ ห้าสิบถือว่าลูกค้าเนี่ยสามารถ พาครอบครัวไปท่องเที่ยวได้นะแคมปิ้งปิกนิกวันหยุดสุดสัปดาห์นะพาครอบครัวไปเที่ยวได้เลยนะได้ถึงเจ็ดที่นั่งเลยนะคันนี้นะครับ ปิดฝาท้ายก็กดแค่ตัวนี้นะก็จะเป็น hands-free ไฟฟ้านะครับโอ้โหคันนี้ใช้เหมือนรุ่นท็อปเลยนะผมต้องบอกว่าสเปคเริ่มต้นแต่ออปชั่นเนี่ยเหมือนต้นรุ่นท็อปเลยนะครับทีนี้ไปดูฝั่งคนขับกันบ้างมีอะไรบ้างนะคนขับนะครับ ก็เดี๋ยวรถลูกค้าจะส่งพรุ่งนี้ผมไม่ขอขึ้นบนรถลูกค้าละกันนะก็กลัวรถลูกค้าเปิดนั่นเองนะเบาะไฟฟ้านะเทรนแค่คนขับเท่านั้นนะครับคนนั่งปรับมือนะ นี่คนขับเป็นแบบไฟฟ้าปรับแปดทิศทางนะครับเกียร์ออโต้แบบหก speed มีเบรกมือไฟฟ้านะครับมีระบบ auto start stop ปรับโหมดสี่โหมดนะครับระบบ traction control อยู่คอนโซลกลางทั้งหมดจอ SYNC สิบนิ้วนะครับต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับมีการตั้งค่าต่างๆเนี่ย ลูกค้าสามารถตั้งค่าเอง แบบออโต้ได้เลยนะเราจะตั้งค่าแบบไหนเนี่ยเราสามารถดูที่จอได้ว่าเราตั้งค่าแบบไหนก็สามารถเลือกโหมดต่างๆของจอ SYNC ได้เลยนะตั้งค่าแบบไหนเราไม่ชอบระบบตัวไหนก็สามารถปิดได้นั่นเองนะครับ มีที่ชาร์จ wireless อยู่ด้านล่าง ยู เอส บี ได้ C ให้ลูกค้าสามารถชาร์จแบตมือถือแบบ wireless charge ได้นะเป็นเกียร์ออโต้แบบหก speed ระบบ cruise control นะครับขับเองเบรกเองนะตัวนี้นะครับเป็นระบบที่ขับเองนะสำหรับ Everest สิบนะครับแล้วก็มี cruise control นะล็อกความเร็วจำกัดความเร็วได้นะแล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นการเซตค่าหน้าจอของคนขับแปดนิ้วนั่นเองนะกดตัวนี้ก็จะเป็นการเซตค่าต่างๆของคนขับลูกค้าจะขับไปไหนเนี่ยเราจะดูว่ามาตรวัดการกินน้ำมันของรถเนี่ยเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถเลือกมาที่ตัวนี้ได้นะครับเนี่ยข้อมูลการเดินทางนะกินน้ำมันเท่าไหร่ของตัวรถนะครับเราขับไปกี่กิโลกินน้ำมันเท่าไหร่ก็ดูจากหน้าจอได้การรีเซ็ตก็คือกดโอเคค้างไว้นะครับ ระบบต่างๆก็จะเซตหน้าจอโดยอัตโนมัตินะครับด้านซ้ายคือการวัดความร้อนความเย็นของอุณหภูมิหม้อน้ำด้านขวาคือดูตำแหน่งน้ำมันในถังว่ามีกี่ขีดวิ่งกี่โลน้ำมันถึงศูนย์นะครับตรงกลางจอก็บอกตำแหน่งของเกียร์เราเข้าเกียร์อะไรอยู่ก็แสดงเป็นไฟสีเหลืองนั่นเองนะครับการใช้งานง่ายๆสำหรับ Everest สิบรุ่นเริ่มต้นนะ สำหรับลูกค้าที่สนใจรถ Ford นะครับวันรับรถผมจะอธิบายตัวรถการใช้งานแบบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะดูคลิปผมแล้วงงการใช้งานวันรับรถผมอธิบายการใช้งานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าลูกค้าดูคลิปผมนี้แล้วอยากได้รถ Everest สิบรุ่นเริ่มต้นไปใช้งานก็ติดต่อได้ที่ Ford Apple ได้เลยนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างคลิปนะสนใจก็ติดต่อมาที่ Ford Apple ได้เลยนะ ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Ford Apple ด้วยนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปรถสวยๆให้พี่ๆเพจได้ดูกันนะสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ